สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ไม่ได้มายิงนกให้ดูนะครับแต่ว่าเอาชิ้นงานที่เป็นสโคปแคมหรือว่าสโคปโฟนนะครับ ที่เป็ดนักล่า ได้ทำขึ้นขายในช่วงนี้นะครับมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ ทำเสร็จ ติดกันแล้ว 6-7 ตัวนะครับ มีสีดำเงา มีสีเขียว มีสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินกับเขียวเนี่ยเป็นสี มุกนะครับ เขียวมุก น้ำเงินมุก เป็นคล้ายๆสีรถยนต์นะครับ งาน ต่อไปเนี่ยผมจะทำเป็นสีดำมุกนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้สีมา พ่นเล็บตัวเองไปด้วยนะครับ สวยนะครับเงาวาวเลยนะครับเป็นสีราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่างานออกมาแล้วดูดีนะครับ ตัวนี้ เป็นงานสั่งพิเศษนะครับเพราะว่าปัญหาที่ผมเจอตอนนี้นะครับที่ลูกค้าคอมเมนต์กลับมาก็คือ เลนส์จะโตนะครับ ตัวนี้ เลนส์ใกล้ตาโตถึง 45 มิลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เลนส์ใกล้ตาของกล้องโดยทั่วๆไปนั้น จะโตแค่ 43 มิลนะครับ 38 ถึง 43 มิล แต่อันเมื่อสักครู่นั้น โตถึง 45 มิลนะครับ ต้องสั่งทำพิเศษนะครับ ก็จะมีกว้างกว่ารุ่นอื่นๆอีกกรณีหนึ่งก็คือกล้องของบางท่านนะครับ มี ช่องเลนส์ถ่ายภาพอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ เป็นสั่งทำพิเศษนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับระบุมาด้วยนะครับเป็ดนักล่าจะทำให้นะครับแต่ก็ต้องรอสักวันสองวันนะครับ อย่างวันนี้แดดแจ่มนะครับ พ่นสีวันเดียวก็แห้งนะครับ แต่ถ้า ครึ้มๆอย่างช่วงนี้เริ่มมีฝนตกนะครับก็อาจจะทำไม่เสร็จเร็วนะครับ เป็น เก็บเงินปลายทาง700 บาทนะครับถ้า ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆสะดวกโอนเลยก็ผมคิดแค่600 บาทนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงาน แพ็คพร้อมส่งนะครับวันนี้มี3ชิ้นนะครับที่จะส่ง ทำเสร็จแค่วันละตัว2ตัวนะครับ ไม่ได้ทำเร็วนะครับเพราะว่า เป็ดนักล่าก็ <laughs> ออกไปตะเวนตามป่านะครับ หลักๆก็คือปัญหาที่เจอตอนนี้มีอยู่แค่ ความโตของ เลนส์ใกล้ตานะครับถ้ายังไง เพื่อนๆที่จะ สั่ง สโคปแคมกับเป็ดนักล่าให้ทำให้ ก็วัดเลนส์ใกล้ตามาด้วยนะครับ จะได้ ทำไปให้พอดีเลยนะครับ ก็ ID Line นะครับเป็ดนักล่า CZ 457 BWER นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากสโคปแคม ของเป็ดนักล่านะครับ การถ่ายภาพ ด้านข้างนะครับ ไม่บังนะครับ ยิงง่ายยิงปกติเลยนะครับ คลิปนี้ เอาเป็นว่า ฝากข่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับใครอยากจะได้สโคปแคมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ